โอเคนะครับก็ตอนนี้แล้วผมก็ไปไอ้นี่ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปไอ้นี่นะ ไปเก็บแมงกะพรุนนะทุกคน โอ้ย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  โอ้โหรถแรงเกิน sorry sorry นี่โอเคต้องขี่ลงไปนะ รถแม่งคุมยากอะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแมงกะพรุนแล้ว แล้วก็กด E ทำงาน auto ไปเลย แล้วก็ให้มันเก็บไปนะทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งเล่นกันได้ชิวๆสบายๆซิวหลายซิวหลายเด้อ ก็คือว่าช่องผมนะครับ ผมพยายามจะทำให้หลายเกมนะทุกคน เพราะว่าแบบเดี๋ยวทำเกมเดียวแล้วมันจะน่าเบื่อเกินไปไง เพราะแบบมีแต่ Blox Fruits มีแต่ Blox Fruits อะไรเงี้ย ผมจะทำเกมอื่นบ้างนะ อาจจะเป็น Minecraft ด้วยก็ได้ในอนาคต ตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อ Minecraft อยู่ Minecraft แบบมาแน่ผมบอกไว้เลย เพราะผมชอบ Minecraft ที่สุดแค่นั้นแหละ โอเค ตอนนี้ก็ให้เขาเก็บต่อไปนะทุกคน ก็เก็บ auto ก็ชิลจัดอะ ชิลเวอร์เหลือกี่ชิ้นอะใกล้จะครบละ จะมีเสียงเมาส์เสียงคีย์บอร์ดขออภัยเลยนะ เพราะว่า แม่งโคตรดังเลยเสียงเมาส์เสียงคีย์บอร์ด โอเคนะครับ ตอนนี้แล้วก็เก็บครบ 40 ชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่กัน ไปแปรรูป กด E เพื่อแปร <laughs> เหี้ยเราจะทาแปรรูปดิ ใส่ตูดแข่งกันเต้น ปั่นจัดท่าแปรรูป แล้วก็แปรรูปก็คือว่า 2 ชิ้นต่อ 1 อันนะครับผม ก็เหมือนว่าเอาแมงกะพรุนมาแพ็คใส่เนี่ย2 อัน ชิลนี่ผมว่าผมต้องไปซื้ออาหารกับน้ำเนี่ย เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า อาหารกับน้ำผมใกล้จะหมดละ ในกระเป๋าผม โอ๊ย มันกดดูไม่ได้ว่ะ ตอนนี้แปรรูปอยู่กดดูไม่ได้ ดูท่าแปรรูปแม่งอย่างปั่นนะ <laughs> เฮ้ยแต่แปรรูปเร็วอยู่นะทุกคน ชิลอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะแปรรูปเสร็จแล้วนะเหลือประมาณ 1 ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ต้องไปทำงานจุดต่อไป โอเค ครบ 20 ชิ้นแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปเบิกรถกันเลยทุกคน เบิกรถตรงไหนวะเนี่ย โอเค ตรงนี้ โอเค ไป let's go อันนี้คือปั๊มน้ำมันเหรอ เติมน้ำมันกันดีกว่า ราคาเข้าได้ป่าวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะทุกคน กด E เติมน้ำมัน โอเค ตอนนี้ก็เติมน้ำมันรถแป๊บนึงนะ เพราะน้ำมันรถใกล้หมดละ โอเค ผมล็อกรถก่อน ผมจะต้องไปซื้อข้าว ไม่รู้ในนี้ซื้อได้เปล่า ดูสิอ๋อซื้อว่าตรงนี้ซื้อไม่ได้ทุกคน โอ้นึกว่าซื้อได้ จุดต่อไปที่เราจะไปฟาร์มนะครับ ก็คือปลานิโมตรงนี้นั่นเอง โอเคไป โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มปลานิโมกันต่อเลยนะทุกคน รถ นี่มันรถมิสเตอร์บีนนี่หว่า ถ้าไปทำสีนี่รถมิสเตอร์บีนเลยนะเนี่ย ถึงแล้ว ไหนโอเคเดี๋ยวขี่ลงไปข้างล่าง อันนี้ลงได้โอเคจัดไป let's go ปึ๊บ โอเคเหยียบรถเรียบร้อย แล้วก็มาเก็บ กด E เก็บกันต่อให้มันทำงานออโต้ไปแล้วก็นั่งชิลไปนะทุกคนถือว่าจะได้ไอ้นี่ด้วยโบนัสข้างๆเนี่ย ได้โบนัสก็คือถังสีผมก็มีเงินอยู่ในธนาคารประมาณหลายบาทอยู่ เดี๋ยวดูธนาคารกัน นี่ผมมีเงินทั้งหมดประมาณ10,000 กว่าบาท ใช่ เฮ้ยรถน่ารักจังเลยอ่ะ โอเคนะครับตอนนี้แล้วก็เก็บครบแล้วนะเดี๋ยวเราอุ้ยเอา ก็คือให้ขึ้นมาตรงนี้เพื่อที่จะทำการแปรรูปกับแพนด้าตัวเดิม แล้วก็เต้นแบบเดิมเลยอ่ะโอ้โห ท่าเต้นอย่างปั่นผมว่าจะเก็บตังค์ซื้อรถนะแบบเอาไว้ขนของเยอะๆแบบฟาร์มแล้วก็เอาของยัดใส่รถแล้วก็ ขายทีเดียวเยอะๆทุกคนเว้ยแล้วทำไมก็มาข้างๆกันอะ แก้มชิดแก้มมันทุกคน แก้มชิดแก้มมา โอเคเดี๋ยวผมก็แปรรูปเสร็จแล้วนะไปดีกว่าจุดต่อไปที่เราจะไปฟาร์มก็คือตรงนี้นะครับ เม่นนะอันนี้ก็ขับรถกากๆไปก่อนตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไงเรายังไม่รวยนะถ้าเรารวยแล้วก็จะซื้อรถที่ดีกว่านี้แรงๆกว่านี้ด้วย นี่ก็ใช้รถผู้เล่นใหม่ไปก่อนรถมิสเตอร์บีน เฮ้ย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  เกือบเข้าป่าต้องกินไว้ที่จัดเตรียมด้วยโอ้ยพี่ชายหุย เกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วทำไมตรงนี้กินได้ทุกคนเฮ้ยผมได้ถังสีด้วยนี่ ได้จากไหนวะเนี่ย นี่ไงผมได้ถังสีสีดำกับอันนี้มา1อัน ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่นะทุกคนไปเลย โอเคเลี้ยวลงตรงนี้เลยทุกคน รถพัง โอ้โห รถเหลือ40แล้วอ่ะ โอเคเรากด E Farm Auto ต่อเลยก็ชิลนะทุกคน Farm Auto เอ้ยอันนี้โบนัสก็คือกระดาษขาวอ่ะแล้วถ้ากระดาษดำจะได้เท่าไหร่อยู่ทุกคน ผมว่าได้แพงแน่นอนเลยอ่ะกระดาษดำน่าจะขายได้เยอะนะแต่ตอนนี้ผมอยากตกปลามากเลยแต่แบบมันต้องไปตกที่เกาะทุกคนมันต้องมีเรือนานแน่กว่าจะได้ไปตกปลาตอนนี้มันมีเงินอยู่10,000ผมว่าน่าจะไปซื้อรถก่อนต้องไปดูร้านรถว่ามันมีรถอะไรบ้าง ดีๆนะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปถามพี่แล้วกันเฮ้ยใกล้ครบแล้วนี่ว่า โอเคทุกคนตอนนี้แล้วก็เก็บครบ40ชิ้นแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปแปรรูปกันเลยนี่เราต้องไปแปรรูปที่นี่ เฮ้ยโดด อยากได้รถคันใหญ่ๆ เต้นดะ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 ก็ยังเต้นท่าเดิม หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักตอนนี้ก็รอแปรรูปหอยเม่นนะทุกคนไม่น่าแปรนานหรอกโอเคตอนนี้แล้วก็แปรรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยปลาปักเป้าเขาเรียกว่าปลาปักเป้าลืมชื่อได้ไง นี่ก็เก็บชิวๆเหมือนเดิม20ชิ้นเอ้ย40ชิ้น อันนี้ก็เป็นดอกโบนัสกระดาษด้วยตอนนี้ผมได้กระดาษขาวมาด้วยทุกคนดูข้างๆนี่ได้กระดาษขาวมา1อัน ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่ ผมค่อยไปถามพี่นะกัน เฮ้ยทำไมได้รับเงินจากธนาคารวะเขาแจกอะไรอ่ะตั้ง100เนี่ยโอเคครบ40ชิ้นละ โอ้ยเลิกเก็บได้แล้วน้อง เดี๋ยวไปแปรรูปกัน ตรงนู้นข้างหน้านี่ไง ก็รอแปรรูปนะครับผม เฮ้ย โหโคตรเฟี้ยว เฮ้ยเฟี้ยวจัด ใจไปเลยพี่ให้ เฮ้ย คนนี้นี่ไงที่เราเจอที่ชายหาดเขาไม่รักก็รักตัวเองก็ได้นะหุยแซดอะเอาไปเลยหนึ่งใจโอเคทุกคนตอนนี้เราก็แปรรูปเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปที่ จุดหนึ่งเลยนะ จุดสุดท้าย แล้วก็จะไปขายกัน นี่ไง ไอ้ที่ผมมีนี่หว่านักเก็ตสแตนเลสอะชิ้นละ 4,000 เลยเหรอทุกคน เฮ้ย เฮ้ยอย่างเฟี้ยว โอเคครบละเดี๋ยวเราไปแปรรูปกันดีกว่า ไปแปรรูปกัน ทำไมมืดแล้ววะน่ะเบิกรถก่อนละกัน ไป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  โอเค กด F ลงรถ แล้วก็มาแปรรูปนะทุกคน โอ้ยกดกระเป๋าไม่ได้ แต่กดโทรศัพท์ได้โอ้ยเฟี้ยวนี่ที่เลี้ยงคาบิบาร่าเอ้ยเอาอันปาก้าพูดผิดเราไปรูปนั้นแล้วผมก็เอาไปขายนะครับนี่ก็เป็นจุดฟาร์มจุดสุดท้ายของที่เราก่อนที่เราจะไปขายทุกคนโอเคตอนนี้แล้วก็ทำการแปรรูปเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นรถกันเลยทุกคน กำลังเข็มขัดก็ล็อกรถด้วย เราต้องไปตรง โหอย่างไกลอ่ะ ต้องไปตรงนี้นะ ไกลมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งพ่นแม่งท่อพ่นไฟเหมือนซูเปอร์เลยว่ะ เงา เนี่ยผมอยากได้รถเนี่ย โหยมอไซค์ โอ้มีแต่รถแรงๆเอามาบริจาคให้ผมสักคันสิพี่อยากขับรถแรงๆว่ะ เอามาให้ผมสักคันสิ โอ้รถสะบัดนิดนึงเมื่อกี้รถแรงเกิน เราพี่มันแรงเกินนะน้อง ทีนี้ก็รถกลายเป็นรถคู่ใจผม <laughs> รถคู่ใจพี่เอง นี่โอเคใกล้ถึงแล้วทุกคนเราจะได้ขายกันแล้วเราจะได้มีตังค์นะ เรามีตังค์แล้วก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์แค่นั้นแหละ เอาลงไม่ได้กดล็อกไปกัน โอเค ดูสิ จะได้สักกี่บาทกันเชียว เอาไม่ใช่ตรงนี้ ลืมต้องเป็นตัวนี้ ขายหมดเลยปึ๊บ ปึ๊บได้มา600ได้มา600 700 700ได้มาประมาณ โอ้ยหลายบาทอยู่นะเป็นเงินเข้าธนาคารดีกว่า โอ้ยลิขสิทธิ์ได้ แม่งเอ้ยเกือบรวยละ ขออนุญาตติดตัวไว้ 2,000 เฮ้ย โอเคเราฝากเงินไป 8,000 ตอนนี้ตังค์เราอยู่ประมาณ 2,600 แล้วทุกคน แล้วก็มีประมาณ 14,000 ผมจะไปเลี้ยงอัลปาก้านะครับเพราะว่าผมมีอยู่อีก10ตัว โอเคเดี๋ยวเราไปเลี้ยงอัลปาก้ากันนะทุกคน อีก10ตัวที่ผมมีนะผมจะเลี้ยงให้เสร็จไปเลยเพราะว่า ซื้อมาแล้วไงไม่อยากให้มันเสียฟรี รถใครอ่ะ คันหลุดเหรอ เฮ้ยผู้เล่นหน่อย
เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเบาๆหน่อยเพื่อน
เหี้ยรถจะพังรถควันขึ้นแล้วไม่น่าสนเลย มันเรียกช่างไงวะ แล้วผมจะพังว่ะทุกคน ไม่น่าชนเลยเมื่อกี้ รถพังเลยควันขึ้นเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวไป ที่อัลปาก้าเลยนะทุกคน จะถึงหรือเปล่าแค่นั้นล่ะ โอเคเป็น channel 1แล้วกัน ปึ๊บแล้วก็เอาอัลปาก้าลง โอเค1ตัว2ตัว3ตัว4 5โอเค ก็เราลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องรอนะครับ อีก15นาทีถึงจะให้อาหารมัน นานมาก ผมขออนุญาตไปออก channel กัน ครับ โอเคออก channel เรียบร้อยอุ๊ยขอโทษครับพี่ชาย นี่อัลปาก้าเราก็จะอยู่ตรงนี้ ผมก็รออัลปาก้า โอเคครับก็ตอนนี้นะครับอัลปาก้าผมก็ขึ้นสีแดงแล้วนะก็กด ให้อาหารเลย นึง โอเคก็ให้อาหารน้องไปแล้วครับน้องก็จะกินอาหารที่เราให้ไปนะทุกคน ก็ผ่านมา15 นาทีแล้วแหละก็ให้อาหารชิวๆอ่ะ แต่ตอนเนี้ยผมจะตกปลา แต่มันต้องไปตกที่เกาะนู่นนะ ตอนนี้ผมก็เมื่อกี้ผมก็ได้ไปติดต่อคนที่รับซื้อนักเก็ตสเตนเลสนะครับผม เขาก็ส่ง โลมานั่นเองนะผมจะเปิดดูแป๊บนึง ที่ไหนวะนั่น เฮ้ยใกล้ๆนี่เองเหรอ อ๋อ หากัน รับนะ ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับรับ
มีกี่อันนะครับตอนนี้
ผมมีอันนึงอะพี่ผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยที่เลี้ยงอัลปาก้าผมไปไม่ได้ผมเลี้ยงอยู่กลัวมันหลุดอะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปเอาได้ครับเดี๋ยวผมไปเอานะ
โอเคครับครับ
โอเคครับโอเคครับรอผมก่อนผมเข้าไป
ครับผมโอเคครับก็ตอนนี้ผมก็รอเขานะเขากำลังมานี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ตรงไอเนี่ย <laughs> โอ้โหแม่งทำไมคิ้วผมโลนวะ ผมไม่ได้ใส่คิ้วมา ผมลืมใส่คิ้วมาทุกคน <laughs> เชี่ยคิ้วโลนเลยกู อ้าวอันนี้ไงแดงละโอเค คือตอนนี้เราสามารถตอนนี้ก็คือผมเก็บอัลปาก้าจน เก็บปลอกคอแล้วก็ไปขายทุกคน รอแป๊บเก็บกัน นี่น้องสีแดงแล้วเก็บได้
เริ่มต้น
ปลดปลอกคอ แล้วก็ปลอกคอไปขาย ปลอกคอนี้ขายได้ประมาณ400กว่าบาทเลยนะทุกคน โคตรเฟี้ยวอะ ราคาสูงดีแต่ว่าใช้เวลาเลี้ยงประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ฮัลโหลครับ
เออคนผมยาวใช่ไหม
ใช่ครับผมดำเนี่ยผมดำเนี่ย
โอเค ครับครับไอดีอะไรครับ
368ครับ
อะไรครับ
โอเคครับเดี๋ยว
หยิบมาเลย มีอีกมาขายได้นะ
วันนี้นะครับผม กด
อ่าใช่ครับใช่ กดเลขหนึ่งอ๋อโอเคมีอีกมาขายได้นะ
โอเคครับผม
ครับ
โอเคแล้วก็ขายออกแล้วนะทุกคนสำหรับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีไว้ประมาณนี้นะก็เจอกันคลิปหน้าไปละเจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย